ต้อง
ได้เว
แทมแทแดมแทม
ลได้เวล
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเหรอ
เห็นสีเขียวก็รู้เลย ใช่หรือเปล่าเห็นสีเขียวเขียว
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นสีเขียวเขียว
ได้จริงด้ว
เห็นสีเขียวเขียว
ย
เฮ้ย
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหดีไซน์เจออะไรคะตื่นเต้นใหญ่เลย
เจอตู้กดดันค่ะสู
โอ้นี่ โอ้โหตื่นเต้นใช้หู60 บาทเลยนะดีไซน์ตู้กาชาปองนะไปแลกเหรียญก่อน โอ้โหนี่นะคะทุกคนกินข้าวออกมามาเจอตู้นี้นะเจอกับดักนะคะเจอกับดักทางการตลาด <laughs> เราเสียแล้ว60 บาท โอ้แพงด้วยอ่ะ60เลยอ่ะ มาลุ้นกันนะว่าดีไซน์จะกด อะไรนะกาชาปองดาบพิฆาตอสูรได้ตัวการ์ตูนตัวอะไรนะทุกคน
อ๋อ ไม่ใช่
อ้าวไม่กินเหรอไม่กินนะแบงค์ใหม่ โอ้โหนี่มีเยอะเลยนะไม่ได้มีแค่ดาบพิฆาตอสูรนะมีเจ้าหญิงดิสนีย์อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ยนี่อ๋อมันจะได้แบบนี้เหรอลูก
ไม่ใช่นี่
<laughs> แต่ว่าตู้นี้มันหมดไปแล้วตู้เนี้ย
ไม่รู้ อ่ะข้างละสาม
มีชินจังมีอันนี้ด้วยแล้วก็อันนี้ไม่รู้จะได้แบบไหนนะลุ้นกัน
ใส่ไปเลย3 เหรียญ ได้มาแล้วนะ
ได้แล้วเหรอ แทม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 
ได้อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอยากได้ใช่แบบที่อยากได้เปล่า
พ่อแกะให้ก่อนพ่อแกะให้
ได้ตัวแบบ
อ๋อได้ตัวเนี่ยที่เป็นน้องน้อง
แกออกมาสิ
นี่
จริงอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
จริงเหรอ
ได้ที่อยากได้จริงเหรอ
เนสโกะเหรอ
จริงเหรอเนซึโกะจริงเหรอเฮ้ย
เอาแกะยังไงวะ
ได้จริงเหรอได้เนซึโกะจริงเหรอเนี่ย
ใช่ใช่
ดีใจดีใจไหม ดูดิ
ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยขอดูหน่อย
นี่น้องเนสโกะ
แกะมาเลยเอ้ยได้เนซึโกะจริงๆด้วย
เธอเดี๋ยวพ่อแกะ
สวย
พี่ซายอยากได้เนซึโกะนะทุกคนได้เนซึโกะจริงด้วยนี่
มีดาบด้วย
<laughs> ฮะ
มีดาบจิ๋วด้วย
มีดาบด้วยเหรอ มีอันนี้เป็นที่ตั้งมันป่ะเมื่อกี้เห็นที่พ่อจับ
ใช่ใช่อันนี้ต้องประกอบ
อุ้ยแยกแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
มันต้องประกอบมันต้องประกอบ
อ๋อมันต้องประกอบ
ปาบปาบ
นี่ไง นี่
โอ้นี่นะทุกคน
แต่มันขยับได้ด้วย
มีเหมือนน่ะนี่ดูมีไม้ไผ่ตรงปากด้วย มีที่ตั้งเหรอ อันนี้ตั้งได้เหยียบได้เหยียบเอารองเท้า
ที่ตั้ง
มันต้องมีรูใส่อยู่
ไม่มี
ไม่มีใส่ไงรู้นะอะดาบอะดาบเอาใส่ตรงไหนดาบอะ
อยากใส่ที่มือ
ดาบใส่ที่มือ
มั้ง
นี่ดับ
ขยับมือลงมาได้ไหม
เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน ไม่ได้นะ ไม่ได้
เอาดาบใส่ตรงไหนอันนี้ดาบใส่ข้างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
<laughs>
ฮัลโหล เป็นเนสโกะ
เย้ได้อย่างที่อยากได้เลยเนซึโกะจัง
หน้ามาก็ใส่แค่ในสุด
รถไฟมานะระวังนะ
ก็ถึงว่าทำไมเมื่อกี้เขาลุมกันเยอะแยะ
จริงเหรอ
ก็ไม่ลุมยังไงตู้นั้นหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้เหรอไม่เห็นอะแป๊บเดียวเมื่อกี้ตู้นั้นหมดเลยเหรอ
ไม่รู้นะก็ตอนก่อนที่จะเข้ามากินข้าว
เขามาลุมกดกันเหรอ แต่นี่ไงดีไซน์แม่ว่าถ้าตู้นี้สงสัยจะเป็นแบบนี้เนี่ยตามที่ตัวอย่างที่เขามีให้ดูอะ ใช่ป่ะ ก็เฮ้ยไหนอันนี้เป็นหัวโตแต่แม่ว่าแบบนี้น่ารักกว่านะเนาะ
มันจะตามนี้
ก็นั่นแหละตามรูปเลยไงอันนี้จะเป็นแบบเรียวผอมเพรียวแบบเนี้ยแบบเพียวๆอ่ะ
แต่นี่น่าสวย
แต่อันนู้นเป็นแบบหัวโตแม่ว่าหัวโตน่ารักกว่านะ เนี่ย หัวโตน่ารักเนาะน่ารักเนาะ เนี่ยแม่ว่าหัวโตน่ารักกว่า
สวัสดีค่ะ
อ่ะหลังจากหยอดรอบแรกผ่านไปนะทุกคน ได้เนซึโกะแล้วนะคะตอนนี้เราก็เจอโดนการตลาดเล่นงาน หยอดรอบสอง
แม่เหรียญอะไร
ได้เหรียญอะไรมาหยอดได้ไหมดูดิ มาหยอดรอบสองจะได้ตัวอะไร
เดี๋ยวก่อนดีไซน์อยากได้อะไร
อยากได้ทันจิโร่
คาจิโร่
อยากได้ทันจิโร่อยากได้พระเอกเหรอ
อยากได้คามาโดะดัน
กับอะไรนะ อยากได้อะไรกับอะไรนะ
อยากได้คามาโดะทันจิโร่
คามาโดะทันจิโร่พระเอกใช่ไหมคะ อ่ะ
ลุ้น
พร้อมหรือยังพร้อมที่จะลุ้นหรือยัง
หมดแล้วนะ
หนึ่ง
หมุน
สองสาม
ได้เว
แทมแท
ลได้เวล
มแทม
เฮ้ย
อะไรเหรอ
เห็นสีเขียวก็รู้เลย ใช่หรือเปล่าเห็นสีเขียวเขียว
เฮ้ย
เห็นสีเขียวเขียว
ได้จริงด้ว
เห็นสีเขียวเขียว
ย
เฮ้ย แกะดูแกะดู
ได้ดังใจเลย
อ่ะแกะดูกันแกะดูก่อน นี่นี่นี่แม่พามาส่องในตู้นี่นี่นี่ดีไซน์แม่ว่าอันเนี้ยตัวอะไรนะสีเหลืองๆอ่ะใช่ไหม
เซนิสึ
ใช่ไหมใช่ไหมสีเหลืองๆน่าจะใช่เนาะ แล้วก็ที่ผมขาวๆข้างในนู่นน่าจะเป็นตัวหมูป่าปะ
ใช่
เฮ้ย
เป็นหน้ากาก
แทมแท
อ๋อเป็นหน้ากากใช่ไหม
มแทม ลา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 
แกะออกม มาเลย เฮ้ย ได้จริงด้วยสุดยอด
ได้
ไม่น่าเชื่อ
อย่างใจหวัง
โอ้ ซันจิโร่อ่ะทำไมตาแดงอ่ะ
ไหนดูสิ
ทันจิโร่ตาแดง
ตาแดงเลยเหรอ สงสัยโดนอะไรนะ โดนอสูรกัด เฮ้ย นี
มันตาแดงอยู่แล้ว
่ ยังเท่อะ
อันนี้คือแผลเป็น
แผลเป็นที่หน้าผาก นี่ดีไซน์ตัวทันจิโร่เสียบได้อย่างเท่ดีไซน์พี่กับน้อง <laughs> ได้พี่กับน้องมาอยู่คู่กันแล้วเป็นไง โอ้โห เนซึโกะมันยืนไม่ได้ใช่ไหมแท่นมันเป็นนะดูที่วางมันดีที่วางมันแปลกๆแล้วเนซึโกะ หรือว่ามันหักไหม มันหักหรือเปล่าของเนซึโกะอ่ะมันอาจจะหัก
ใช่ใช่มันหัก
แท่นมันอ่ะ นี่น่ารัก
น่ารั ก
เฮ้ยน่ารัก
ทันจิโร่ทำไมไม่มองกล้องเลยอ่ะ
มันก้มหน้าไง
มันอายเหรอ
ถูกใจไหมคะดีไซน์ ไปกลับบ้านค่ะ